นี่โกยหิมะออกไปนี่มี่จะให้ดูว่าสัปดาห์นี้คือหิมะละลายหมดแล้ว ค่ะเพื่อนๆตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงครึ่งแล้วนะคะ นี่มีนัดตรวจเลือดประมาณบ่ายโมงสิบห้านะคะ ก็ต้องขับรถไปอีกเมืองนึงอย่างที่
อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สวัสดีกันเพื่อนทุกคนวันนี้เป็นวันหยุดหนึ่งวันของมี่นะคะ เลยพาออกมายืนคุยนอกบ้านบ้างเนาะเปลี่ยนบรรยากาศ ก็สัปดาห์ที่ผ่านมาที่มี่ได้ทำคลิปวิดีโอลงไปเนาะก็มี่โกยหิมะออกไปนี่มี่ให้ดูว่าสัปดาห์นี้คือหิมะละลายหมดแล้วออกก็ด้วยฝนตกแล้วก็สภาพอากาศค่อนข้างจะดีมากๆเลย วันนี้อยู่ที่แปดดีกรีนะคะ มีหลายๆคนเพื่อนๆประเทศอื่นนะคะเขาถามว่านี่แปดดีกรีนี่ถือว่าร้อนแล้วหรออุ่นแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยเนาะมี่จะบอกว่าทางฝั่งของมี่นะ ถ้าแปดดีกรีแดดแรงๆนะ ก็ถือว่าโอเคมากๆเลยนะสำหรับมี่นะ เพราะว่าเราอ่ะเจอเจอสภาพอากาศที่ค่อนข้างจะหนาวคือลบสี่สิบลบห้าสิบตลอดเวลาขนาดนี้ถือว่าดีมากแล้วนะคะ ส่วนวันนี้เป็นวันหยุดอย่างที่บอกเลยว่าอยากจะพาเพื่อนๆน่ะนะคะ ไปดูนะคะคือเรื่องของเรื่องเนี่ยมี่ได้เพาะพันธุ์เอาไว้เนาะเพาะพันธุ์ผักเอาไว้เออมี่ให้ดูคลิปที่ผ่านมาเนาะก็เป็นพันธุ์ผักที่มี่ปลูกเอาไว้มี่ไม่ได้ปลูกเยอะนะปีนี้ตั้งใจจะลงดินเลยทีเดียวเนาะก็ตอนนี้จะบอกว่ามันได้ขึ้นค่อนข้างจะเยอะมากๆเลย แล้วที่สำคัญคือพอมันขึ้นแล้วเราก็ต้องขยายคือเขาเรียกอะไรต้องมาใส่ดินแบ่งแบ่งใส่กระถางอะไรแบบนี้เนาะซึ่งมี่อ่ะยังไม่มีดินเลยก็จะมีดินที่มันอยู่ลงดินเลยแต่ดินที่เราจะต้องแบบแยกผักอะแยกแยกเมล็ดเมล็ดพันธุ์เนาะมี่ก็ยังไม่มีเลยวันนี้ก็เลยจะพาไปดูนะคะไปดูที่ร้านมี่จะไปซื้อที่อ่าที่ Canadian Tire เนาะแล้วก็จะบอกว่าบ่ายวันนี้ประมาณบ่ายสองครึ่งเนาะมี่มีนัดหมอก็เลยอยากจะพาเพื่อนๆไปดูว่าเนี่ยมี่เนี่ย ได้ไป check up เอาไว้เนาะเขาก็จะตรวจนั่นตรวจนี่มีนัดซึ่งจริงๆแล้วเราจะต้องไปตรวจเลือดนะคะที่ใกล้ๆนี่เองคลินิกที่นี่เองอะนะคะแต่คือมันเต็มอะช่วงนี้ช่วงโควิดอีกประมาณสองเดือนถึงจะได้ตรวจเลือดซึ่งสามีเขาก็ไม่อยากจะให้เราแบบต้องมารอเนาะเขาก็เลยนัดให้อีกเมืองนึงซึ่งมี่จะต้องขับรถไปเองสามีไปทำงานวันนี้เนาะก็เมื่อวานนี้สามี พามี่ขับรถไปเราขับรถไปกินลมชมวิวกันอะไรอย่างเงี้ยไปกินอาหารไปอะไรอย่างงี้เนาะเสร็จแล้วเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวฉันจะพาเธอดูว่าคลินิกนี้อยู่ที่ไหนเพราะมันอยู่อีกเมืองนึงมี่จะต้องไปเองอะไรอย่างงี้ก็เลยพากันขับไปเมื่อวานนี้เนาะดังนั้นวันนี้นะคะมี่ก็เลยจะพามาดูว่าวันนี้มี่ไปไหนบ้างเนาะแล้วก็ที่สำคัญก็คือวันนี้เดี๋ยวเราจะมาแยกเมล็ดพันธุ์ด้วยเนาะเดี๋ยวจะมาทำนอกบ้านนี่แหละมี่ว่าเพราะมันจะเปื้อนเนาะเราก็จะมาทำเอาตรงนี้และอากาศดีด้วยยังไงฝากติดตามด้วยค่ะ ค่ะระหว่างที่เราขับรถออกไปเนาะมี่ก็อยากจะพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศของดอนนาโคนาซึ่งเป็นเมืองเล็กๆนะคะที่มี่อยู่เนาะแต่จะมีครบทุกอย่างเลย ครบในหมายความว่ามีแบงก์มีโรงเรียนมีที่ทำงานซึ่งอยู่ใกล้หมดเนี่ยซ้ายขวานี้ก็จะเป็นอะไรที่เป็นแบงก์นะคะเป็นโรงเรียนแล้วก็เป็นที่สอบใบขับขี่แล้วก็ที่ทำงานศูนย์ ซุปเปอร์มาร์เก็ตอะไรแบบนี้เห็นไหมซ้ายขวานี่คือนี่ขวานี่เป็นโรงเรียนนะคะซ้ายเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะแล้วก็นี่มีคนเดินผ่านเราต้องหยุดให้เขานะแล้วก็จะมีอ่าซ้ายมือนี้จะเป็นที่ทำงานมีละนี่เป็นมีปั๊มอะนะคะแล้วก็นี่ตรงนี้เป็นไฟแดงเห็นไหมเป็นเมืองเล็กๆอะนะคะแต่มีศูนย์การค้าเต็มไปหมดครบทุกอย่างบางเมืองอะนะคะอ่าเวลาจะซื้ออะไรจำเป็นต้องมาที่ดอนนาโคนาด้วยซ้ำไปเมืองใกล้ๆอะนะคะถึงแล้วค่ะนี่เลยก็จะเป็น Canadian Tire เราเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะจะพาดูบรรยากาศรอบนอกของ Canadian Tire เพราะอะไรเพราะว่าช่วงหน้าร้อนนะคะเขาจะเอาดินเอาพวกเกี่ยวกับดอกไม้ต้นไม้ออกมาขายรอบนอกซึ่งคนจะเยอะมากๆที่นี่นะคะมี่จะบอกว่ามี่เดินไปถึงข้างในแล้วนะแล้วก็เดินได้ไม่กี่นาทีก็เดินออกเลยนี่จะพามาดูบรรยากาศนี่เขามีเมล็ดพันธุ์ขายเยอะแยะมากมายเลยนะแล้วจะบอกว่าทำไมถึงเดินออกเพราะว่าถามเขาแล้วเขาบอกว่าดินยี่ห้อนี้ยังไม่ออกมาซึ่งเป็นยี่ห้อเดียวนะคะที่เขาบอกว่าปลูกผักขึ้นดังนั้นมิถามว่ามีตัวอื่นที่เปรียบเทียบได้ไหมเขาบอกไม่มีต้องเป็นตัวนี้ใกล้จะออกมาแล้วก็เลยเดินออกมาเลยจ้ะหลังจากที่ออกมาแล้วนะคะมี่ก็ยังไม่ละความพยายามนะเพราะว่ามี่จำเป็นต้องซื้อดินกลับบ้านไปให้ได้เพราะว่าต้นเมล็ดพันธุ์ผักที่มี่เพาะเอาไว้มันขึ้นค่อนข้างจะเยอะมากๆเพราะมี่กลัวจะตายด้วยนะคะและก็หาที่จอดรถนะนะคะมี่จะบอกว่าห้างสรรพสินค้านี้เป็นอะไรที่ขายของทุกอย่างคล้ายๆกับวอลมาร์ทอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็ที่สำคัญอยากจะบอกเพื่อนๆว่า ห้างนี้นะคะเป็นที่ทำงานแรกเลยตอนที่มี่ก้าวเข้ามาถึงแล้วมี่มาทำงานมาฝึกงานมี่ทำงานที่นี่น่าจะเกือบห้าปีเลยนะก็เห็นไหมจะขายแทบทุกอย่างเลยเนาะมี่เดินผ่านแต่ละอย่างนี้คืออยากจะหยุดมากเห็นเสื้อผ้าเด็กก็อยากจะหยุดแต่ความที่เรารีบมากๆเลยเนาะก็ไม่ได้สามารถที่จะซื้ออะไรได้ก็ตรงไปที่แผนกนะคะที่เขาขายพวกต้นไม้พวกผักพวกอะไรเนาะก็เดินดูแล้วเอ๊ะทำไมเหมือนยังไม่ค่อยมีอะไรเลยเนาะนี่เห็นไหมเนี่ยพอมี่มาถึงตรงนี้แล้วก็หยุดสิคะนี่เห็นกระถางเห็นอะไรแต่กลับไม่เห็นดินไม่เห็นพวกปุ๋ยไม่เห็นอะไรเลยเนาะหลายรอบนะคะก็ตัดสินใจถามพนักงานเขาบอกว่ายังไม่ออกเลยดินยังไม่ออกมาจ้ะมีก็ยังไม่ละความพยายามตอนนี้มาโผล่อีกที่นึงเป็นที่ที่สามก็คือแม็กซี่มี่เห็นละตรงนี้นี่เพราะมี่มาจ่ายตลาดประจำเนาะก็จะเห็นดินเยอะแยะมากมายแต่ดินที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยมันเป็นดินที่ปลูกดอกไม้มันไม่ใช่เป็นดินที่สำหรับมีปุ๋ยที่ผสมกันอยู่แล้วอ่ะมันไม่มีเนี่ยมี่เดินจนทั่วเลยนะก็ไม่มีจ้ะสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้อะไรก็ได้ดินน่ะนะคะมาสองถุงเล็กๆแต่รู้แล้วว่าดินนี้ไม่น่าจะใช้ได้
วนอยู่
มี่ก็เลยตัดสินใจเดินไปหลังบ้านน่ะนะคะ ก็เดินหากระถางเห็นแอบเห็นแวบๆว่ามีกระถางเยอะแยะมากมายดีนะไม่ซื้อเพิ่ม ก็เลยตัดสินใจใช้ดินอันนี้แหละ เพราะว่าดินอันนี้มี่คิดว่าน่าจะดีที่สุดแต่ปัญหาก็คือมันเย็นมาก มี่ก็เลยตัดสินใจตักออกมาแล้วก็มาอาบแดด ก็ตักตากแดดเอาไว้อะนะคะ ก็น่าจะค่ำๆมี่ก็จะเอาเข้าบ้านเนาะ เพราะว่าพรุ่งนี้ฝนจะตกจ้า ก็มัวแต่หาดินน่ะนะคะ ก็ทำให้หมดเวลาช่วงเช้าไปเลยเนาะ ก็เดี๋ยวได้เวลาจะต้องไปหาหมอแล้วนะคะ มีนัดไว้เนาะ ก็เดี๋ยวกลับมาค่อยมาทำต่อกันดีกว่าเนาะ
ค่ะเพื่อนๆตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงครึ่งแล้วนะคะมี่มีนัดตรวจเลือดประมาณบ่ายโมงสิบห้านะคะ ก็ต้องขับรถไปอีกเมืองนึงอย่างที่มี่บอกไปเนาะก็ใช้เวลาขับรถน่าจะประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีเนาะก็มี่ก็ต้องขับรถไปคนเดียวสามีทำงานเนาะก็ปกติแล้วอยู่ต่างประเทศเนี่ยอย่างที่มี่บอกไปแหละว่าถ้าอยู่ต่างประเทศเนี่ยถ้าไปสอบใบขับขี่ไว้ก็ดีเพราะเวลาไปไหนมาไหนมันสะดวกสบายแล้วก็จะได้ไม่ต้องไปเป็นภาระสามีด้วยเนาะก็ยังไงก็เดี๋ยวมี่จะต้องขับรถไปแล้วล่ะยังไงเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลยค่ะ
ค่ะพอเดินทางออกมาแล้วนะคะมี่ก็เปิด จี พี เอส ไว้เลยเนาะเพราะว่าอยู่ต่างประเทศมี่ว่าการใช้ จี พี เอส สำคัญน่ะนะคะ แล้วก็มันเป็นอะไรที่สะดวกสบายเราไปไหนไม่มีทางหลงแน่นอนน่ะนะคะ ก็ระยะทางขับรถก็ไม่ไกลด้วยเนาะสุดท้ายแล้วมี่ขับรถแค่ประมาณน่าจะ สิบห้า นาทีเองนะ ก็มาถึงแล้วจ้า สิบห้า นาทีนะคะ มาถึงแต่ใช้เวลาเจาะเลือดน่าจะไม่ถึง สอง นาทีเนาะนั่งรอประมาณน่าจะ ห้า นาที เสร็จแล้วจ้า ออกมาแบบงงๆอะนะคะ ก็ไม่คิดว่ามันจะเสร็จเร็วขนาดนี้เนาะเพราะบอกลูกไว้ว่าให้เอากุญแจบ้านไปนะเพราะเลิกเรียนเขาเดินกลับมาเขาจะได้เข้าบ้านเองเนาะกลับมาถึงที่บ้านแล้วจ้าจะพาเพื่อนๆมาดูลูกๆของมี่นะที่มี่ได้ปลูกเอาไว้อะนะคะ จะบอกว่าตอนที่เราเพาะพันธุ์เนี่ยเราก็โยนโยนโยนลงไปใส่ลงไปหลายอันมากๆ เราก็ไม่รู้เนาะว่าบางอันมันอาจจะตายไงบางอันมันอาจจะขึ้นแต่ก็ไม่คิดว่ามันจะขึ้นเยอะขนาดนี้เออในอันเดียวกันน่ะก็คือขึ้นเยอะมากแย่งกันขึ้นเนาะมี่คิดว่าเนี่ยถ้ายังทิ้งไว้แบบนี้ไม่หาดินนะต้องตายแน่ๆเลยดังนั้นพยายามที่จะหาดินให้ได้อะนะคะก็นี่มี่คิดว่าตั้งแต่ใช้ไฟเนี่ยเออมันก็ช่วยเราได้เยอะอย่างที่เพื่อนๆแนะนำเลยทีเดียวนะ และนี่ก็เป็นดินน่ะนะคะที่มี่ได้ตักตากแดดเอาไว้เนาะก็พรุ่งนี้เขาบอกว่าพยากรณ์ฝนจะตกจ้ะมี่ก็เลยตัดสินใจเอาเข้าบ้านมาเนาะก็เดี๋ยวมาทำกันต่อพรุ่งนี้ดีกว่าเนาะ หลังจากที่ฝนตกไปอะนะคะมี่ก็ได้เอาดินเข้ามาในบ้านเนาะแล้วก็มาตากแดดตากจนกระทั่งเราจับดูแล้วมันอุ่นแล้วอะนะคะมี่ก็ได้จัดการ แบ่งเมล็ดพันธุ์อะนะคะที่มี่ได้แยกเอาไว้เนาะมี่ก็มาแยกไว้เป็นส่วนๆนะคะก็ถือว่าใช้เวลาพอสมควรเลยนะคะส่วนต้นกะเพรามี่ก็ มันเยอะมากๆเลยมี่ก็ยังแยกออกมาได้ไม่ดีพอสมควรเดียวก็รอก่อนรอให้มันแบบต้นใหญ่กว่านี้เนาะมี่ก็จะแบ่งออกมาเป็นกระถางใหญ่ๆอีกทีละกันค่ะ แล้วก็ผ่านไปอีกหนึ่งวันน่ะนะคะ ก็มาดูผลงานหลังจากที่มี่ได้แบ่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนแรกตั้งใจจะใส่เป็นกระถางกระถางไป มานึกขึ้นได้ว่าบางต้นน่ะนะคะ มันยังต้องใช้ไฟอยู่เนาะ มี่ก็เลยใส่เป็นถาดแบบนี้แทนเนาะ ถ้ามันโตอีกสักหน่อยนึงอะนะคะ มี่ก็จะมาแยกอีกทีนึงอะนะคะ สองถาดเนี้ยนะคะ มี่ก็จะวางไว้ตรงช่วงหน้าต่างแดดส่องกำลังพอดีเลยค่ะ
ค่ะเพื่อนๆตอนนี้ก็เป็นวันที่สามแล้วนะคะ ที่มี่ได้เอาเมล็ดพันธุ์ผักเข้ามาแยกในบ้านเนาะก็ฝนตกยาวเลยนะคะ ก็ไม่ได้ออกไปข้างนอกเลยเนาะก็แยกเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้กำลังโตเลยเป็นวันที่สามแล้วกำลังโตเลยเนาะก็ทีนี้จะพาเพื่อนๆมาทำขนมกันบ้างเนาะมี่จะบอกว่าเมื่อประมาณน่าจะสองสัปดาห์ที่ผ่านมามี่ทำขนมลูกโคนไป คือทำเสร็จแล้วอร่อยมากๆเลย คือมี่เคยทำขนมไข่หงไป ไข่หงเนี่ยคือทำบ่อยแต่ขนมลูกโคนเนี่ยไม่เคยทำสักทีแต่แป้งจริงๆมันเหมือนกันนะ แล้วก็ทีเนี้ยมี่ก็เลยทำไปเมื่อประมาณสองสัปดาห์ที่ผ่านมากินหมดเรียบเลย ทีนี้เดี๋ยวมี่เอารูปให้ดูนะ คืออร่อยมากๆเลย แล้วจะบอกว่าวันนี้จะทำอีกรอบนึงก็เลยก่อนที่จะทำก็เลยพาเพื่อนๆมาดูเนาะนี่คือมี่ได้ผสมไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เตรียมที่จะทอดเนาะแต่เดี๋ยวมี่จะพาเพื่อนๆมาดูเนาะว่า ส่วนผสมมันมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็วิธีทำทำยังไงเนาะง่ายๆเลยนะคะทำกินใครอยู่ต่างประเทศเอาไปทำกินได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันตอนที่มี่ทอดเสร็จแล้วเนาะว่าหน้าตาจะเป็นยังไงค่ะ
ก็มาเริ่มต้นกันเลยเนาะ อันนี้จะเป็นถั่วดำกระป๋องอะนะคะ มีขายตามซุปเปอร์มาร์เก็ตฝรั่งเนาะ ก็มาจัดการบดบดบดอะนะคะ ซึ่งจริงใช้เครื่องปั่นก็ได้นะ แต่มีขี้เกียจเนาะ นั้นก็เอามาใส่กระทะนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปเนาะ เราก็เคี่ยวนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเหนียวจนกระทั่งเราปั้นได้เลยเนาะ นี่มันก็จะแห้งประมาณนี้นะคะ ก็เป็นแป้งที่มี่ผสมไว้เนาะ เดี๋ยวมี่จะให้ส่วนผสมไว้นะคะ ก็เราก็จัดการมาปั้นให้เป็นลูกขนาดที่เราต้องการ มี่ต้องการลูกเล็ก มี่ก็จะปั้นลูกเล็กขนาดนี้เนาะ ส่วนไส้อะนะคะ ก็ปั้นให้เล็กกว่าแป้งนิดนึงเนาะ เพราะว่าเราจะได้หุ้มได้อะนะคะ นี่ก็เป็นงาดำอะนะคะ ใช้งาขาวก็ได้นะ เวลาเราเทนะ อย่าเทเป็นก้อนๆ เป็นวงๆ เยอะๆ อะไรแบบนี้เนาะ เพราะเวลาเราเอาแป้งไปกิ้งเนี่ย มันจะติดเยอะแล้วก็น่ากลัวไม่น่ากินเลยอะนะคะ แบบนี้กำลังดีเนาะ จากนั้นเราก็ตั้งไฟใส่น้ำมันน่ะนะคะ ใช้ไฟขนาดกลางปรับไปทางอ่อนเนาะ พอเริ่มเดือดแล้วก็ใส่แป้งลงไปอะนะคะ ก็อย่าใช้ไฟแรงนะ เดี๋ยวจะไหม้ก่อนจะได้กินน่ะนะคะ พอเริ่มเหลืองแล้วอะนะคะ ก็จัดการตักขึ้นมาพักแล้วก็จัดใส่จานเสิร์ฟเลยค่ะ
ค่ะเพื่อนๆตอนนี้มี่ก็ทอดขนมลูกโคนน่ะนะคะ เสร็จบางส่วนแล้วจะให้ดูหน้าตาใกล้ๆค่ะเพื่อนๆนี่เลยนะเนี่ยเลย คือมี่ทำรอบเนี้ยมี่ทำลูกเล็กนะ ลูกแบบขนาดแค่เนี้ยเออเห็นไหมเพื่อนๆจับจับดูจะลูกแค่นี้เองเนาะคราวที่แล้วที่มี่ทำเนี่ยใหญ่กว่านี้ใหญ่ประมาณขนาดนี้แต่ก็ไม่ใหญ่เท่าเมืองไทยนะเพราะมี่คิดว่าถ้าทำลูกเล็กเนี่ยมันกรอบแล้วก็อร่อยอะ่ะ คือมี่ทำคราวที่แล้วนี่หมดภายในประมาณสองวันนี้มี่กินคนเดียวหมดเลยนะ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวมี่จะมาให้ดูเนาะ เดี๋ยวแกะให้ดูดีกว่าเนาะ นี่ให้ดู
อืม อืม อร่อย คือจะบอกนะว่าแป้งอะกรอบมาก ถ้าใครอยากจะทำอะนะคะ เอาสูตรนี้ไปทำดูอะนะคะ สามารถทำเป็น ขนมไข่หงส์ได้ด้วยแป้งสูตรเดียวกันเลย แล้วจะกรอบมากๆเลยเนาะยังไงก็วันนี้มี่ก็พาเพื่อนๆมาดูเนาะว่าวิธีการทำลูกโคนง่ายๆในต่างประเทศนะคะ สามารถทำกินเองในบ้านถ้าลูกชอบกินก็ทำได้แต่สามีกับลูกมี่ไม่ค่อยกินขนมไทยอาหารไทยสักเท่าไหร่เนาะยังไงก็วันนี้นะคะมี่ก็ขอมาฝากคลิปวิดีโอนี้นะคะ คลิปชีวิตของ เมียฝรั่งในแคนาดาเนาะก็ใช้ชีวิตง่ายๆเรียบๆง่ายๆนะคะ ก็ยังไงขอฝากคลิปวิดีโอนี้ด้วยเนาะยังไงก็เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ